Liw-Mai-Tok present.
The moment takes you to the lifestyle of fishing in
Thailand.
มาตกชิงหลิวกับ Liw-Mai-Tok short film. ตกชิงหลิวยังไม่เกรงใจใคร
สวัสดีครับนานาทุกท่านนะครับที่ผ่านเข้ามารับชมช่องหลิวไม้ตอกทุกท่านนะครับ หลังจากที่ผมห่างหายจากการทำคลิปไปเป็นเวลานานมากนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสว่างได้ออกไปตกปลานะครับ เป็นหมายธรรมชาติในเขตอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งไม่ไกลจากบ้านผมนะครับ หมายนี้ห่างจากบ้านอยู่ประมาณสัก 4.5 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ หมายนี้ผมเคยมาตกนะครับ เมื่อประมาณสักเดือนกว่าๆเกือบ 2 เดือนที่ผ่านมา รู้สึกว่า เริ่มมีปลานิลเข้ามากินนะครับ หลังจากที่ผมตกมาแล้วไม่เคยได้ปลานิลนะฮะมีแต่ปลาหมอสีคางดำอย่างเดียวเลย 100% นะครับ เมื่อ 2 เดือนที่แล้วผมมานั่ง แปลกประหลาดใจมากว่ามีปลานิลเข้ามากินนะครับ ไซส์ก็ไม่ใหญ่ครับ ประมาณสัก 5 ตัวโล 6 ตัวโล เท่านี้ผมก็ดีใจมากแล้วนะครับ
ตัวแรกมาแล้วครับ
ที่ยังเห็นหน้าปลานิลอยู่ หลังจากที่เซตอุปกรณ์ตั้งทุ่น ผสมเหยื่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทอยไม้แรกไปนะครับ รอไม่นานประมาณสัก 3 นาทีได้ก็เป็นปลานิลไซส์นี้ขึ้นมาเลยครับดีใจมากครับ
เป็น ปลานิล
ตอนนั้นแปลกประหลาดใจเฮ้ยไม้แรกทำไมได้ปลานิลเลย
ไซส์สวยเลยครับ
คิดในใจตอนนั้นว่ามันต้องมีอีกมันต้องมาเป็นฝูงแน่นอนเพราะปลานิลไม่ได้หากินเพียงตัวเดียวในไซส์นี้นะครับ
ปลานิล
จะต้องหากินเป็นฝูง และแล้วก็ไม่รอช้าครับ หลังจากที่ปล่อยปลาลงกระชังเป็นที่เรียบร้อย ก็จัดแจงนะครับจีบเหยื่อใส่ไม้ที่2นะครับรีบทอยลงไปเพื่อเป็นการรักษาฝูงปลานะครับ ไม่ให้ฝูงปลาที่เข้ามาหาเหยื่อเนี่ยมันแตกฝูงออกไปเนื่องจากว่ามันเป็นเหยื่อเม็ดแรกนะครับ ที่ผมทอยลงไปเป็นเม็ดเล็ก ๆนะครับ ซึ่งการตกชิงหลิวของผมเนี่ยผมไม่นิยมและไม่ได้ใช้เทคนิคการอ่อยเหยื่อด้วยมือนะครับ ก็คือไม่ปั้นเหยื่อกำเหยื่อแล้วโยนลงไปที่หน้าหมายเด็ดขาดนะครับ เพราะผมไม่ทำเนื่องจากว่าที่นี่ลูกปลาเล็กค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าหากว่าเราอ่อยด้วยมือลงไปเนี่ยเหยื่อจะฟุ้งกระจายแตกบนผิวน้ำและเรียกปลาเล็กเข้ามารวมกลุ่มนะครับ เนื่องจาก 4-5 เดือนที่ผ่านมานี้นะครับเป็นช่วงเวลาของการจับคู่ผสมพันธุ์วางไข่ของปลาหมอสี CP และปลานิลนะครับแหมจับคู่วางไข่ในช่วงเวลาเดือนเดียวกันเลยทีนี้ลูกปลาออกมาก็ปะปนกันเลยครับทั้งลูกปลาหมอสี CP และ ลูกปลานิลนะครับในช่วงนี้จะเยอะมากหลายล้านตัว หลังจากที่ตัวแรกขึ้นมาจับใส่กระชังไปที่เรียบร้อยนะครับเป็นปลานิลไซส์สวยๆไม้ที่2ก็รอไม่นานนะครับห่างจากไม้แรกอยู่ประมาณสัก5นาทีได้ที่ผมนั่งรออยู่ ก็เป็นปลาหมอสีคางดำนะครับไซส์ตัวโตๆเลย ไซส์นี้นะอยู่ประมาณสัก6ตัว 6 ตัวโลได้ครับตัวนี้6ตัวโลเป็นเพศเมียนะครับตัวนี้ผมเอากลับบ้านมานี่ทำแดดเดียวในไข่เต็มท้องเลยครับ ชาวบ้านพื้นที่เริ่มจะเปลี่ยนชื่อแล้วครับจะเรียกปลาหมอสี CP แล้วนะครับปลาหมอสี CP จะไม่เรียกคางดำกันแล้วครับ ให้เกียรติเพื่อให้เกียรติคนนำเข้ามานะครับ
หมอสีคางดำ
<laughs> เพื่อให้เกียรติคนนำเข้ามานะครับปลาหมอสี CP ส่วนตัวผมนั้นนะครับชอบการตั้งตกแบบ balance แตะ2ขอเป็นที่สุดเป็นชีวิตจิตใจเลยครับแต่ว่าเวลานี้ผมรับมือกับลูกปลาเล็กๆไม่ไหวจริงๆเพราะฉะนั้นวันนี้ที่ผมมานั่งนะครับผมก็เปลี่ยนตั้งตกเป็นการตกไม้ตาย2ขอนะครับไม้ตาย2ขอในระหว่างที่ผมนั่งรอปลามาทำอาการให้ทุ่นขยับนะครับก็มีลูกปลาตัวเล็กๆไซส์นิ้วก้อยมือนะครับจากที่ผมใส่แว่นตัดแสงแล้วมองไปในน้ำคือผิวน้ำบริเวณที่ผมนั่งอยู่มีแต่ลูกปลาไซส์ขนาดนิ้วก้อยนะครับ
คางดำนะครับ
คือเต็มไปหมดเลยครับหนาแน่นเลยผมตั้งเอาสวิงไล่ตักขึ้นมาเล่นดูนะครับแต่ว่าไม่ได้ถ่ายเอาไว้ สงสัยว่ามันเป็นลูกปลาอะไรลอยเต็มผิวน้ำเลยกะคร่าวๆในพื้นที่ที่ผมนั่งอยู่นี่มีไม่ต่ำกว่า 4-5 หมื่นตัวจริงๆ จริงๆ ในระหว่างนี้นะครับที่ผมนั่งไปนั่งสังเกตนะครับการกินของปลาเนี่ยจะเป็นพวกปลานิลและปลาหมอสีคางดำสลับสับเปลี่ยนเข้ามากินตลอดเวลานะครับปลานิลก็ไซส์ไม่ใหญ่ครับไซส์ประมาณฝ่ามือ3ตัวโลก็มีนะครับ5ตัวโล6ตัวโลก็มีเข้ามากิน หลักๆก็จะเป็นปลาหมอสีคางดำไซส์แบบในคลิปนะครับไซส์นี้ก็10ตัวโล11ตัวโล12ตัวโลอยู่ประมาณนี้ไซส์นี้ก็ไปทำแดดเดียวกันทั้งนั้นแหละครับแถวนี้ สำหรับน้าๆหลายๆคนนะครับที่ชมคลิปอยู่ทางบ้านยังไม่เคยสัมผัสไม่เคยได้จับปลาหมอสีคางดำตัวเป็นๆสักครั้งในชีวิตนะครับอาจจะไม่เข้าใจว่าปลาแค่ปลาเองทำไมไม่รีบ ช่วยกันจับและทำปลาร้าบ้างทำแดดเดียวบ้างหรือทำนู่นทำนี่ขายสร้างรายได้ไม่นานเดี๋ยวก็หมดไม่เห็นมันจะระบาดไม่เห็นมันจะร้ายแรงผมบอกกับนาๆไว้นะตรงนี้นะครับผมอยู่ในพื้นที่มานะครับผมรู้ผมเห็นผมเข้าใจว่ามันเป็นยังไงกับปลาชนิดนี้นะครับ กรมประมงเองนะครับก็จ้างเรือชาวบ้านประมาณ7ลำ8ลำเป็นเรือลากนะครับเรือลากเขาเรียกว่าเรือลุนนะครับเป็นเรือแล้วก็มีสวิงใหญ่ๆอยู่หน้าเรือแล้วก็ลากไปกับน้ำขับเรือไปเรื่อยๆลากไปเรื่อยๆ กรมประมงจ้างกันอยู่ประมาณ7ลำ8ลำลงหากันทุกวันนะครับเพียงแค่แหล่งน้ำแหล่งเดียวคลองเดียวยังไม่ถึงครึ่งคลองเลยแค่ต้นคลองเนี่ยเรือ7ลำ8ลำนี้ลากปลาหมอสีคางดำขึ้นมาวันหนึ่ง30ตันนะครับ30ตันถึง50ตัน ถ้าบอกว่าเป็นตันหลายคนก็อาจจะไม่รู้ 30,000 กิโลกรัม 50,000 กิโลกรัมต่อวันนะครับมันยังไม่มีวี่แววว่ามันจะลดลงเลย มันก็น่ารวยนะถ้าได้จำนวนเยอะๆแต่ถามว่าราคากิโลกรัมละเท่าไหร่เขาให้กัน3บาท4บาทเองท่านผู้ชม ปลานิลครับ คางดำครับตัวนี้คางดำ อะไรเนี่ย
หลังจากนั่งหาวหาวหอนหอนจ้องทุ่นมาเกือบหมดวันแล้วนะครับ ก็มีผิดคิวมา1ตัวนะครับ เป็นปลาช่อนน้อย ผมนั่งสังเกตอยู่ตั้งนานแล้วครับ เหมือนกับว่ามีปลาล่าเหยื่อ มาไล่โฉบลูกปลาใต้น้ำนะครับ ฟองแตกละเอียดเต็มไปหมดเลยครับ เดี๋ยวขึ้นฮุบขึ้นฮุบผมก็มองไม่ชัดสักทีว่าเป็นปลาอะไร สุดท้ายก็รู้แล้ว อ๋อ เป็นปลาช่อน
ใสสวยใสสวยปลาช่อน
ยังมีหลายตัวนะครับ ยังไล่โฉบลูกปลาอยู่ในน้ำอีกหลายตัว
ไม่เอาครับ
ไม่ใช่มีแค่ตัวนี้ตัวเดียว
โอ้จับปลาไม่อยู่ สายดีเลยครับ ไปแล้วลงน้ำโอ้ ปลานิลครับปลานิล
โอ้ยจับยากจัง และแล้วก็มาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับถึงเวลากลับบ้านแล้วหลังจากที่นั่งทนหลังขดหลังแข็งมาเป็นเวลาหลายๆชั่วโมง มายกกระชังกันดูครับว่าผลงานวันนี้ ของ EP นี้จะได้มากน้อยแค่ไหนส่วนในมุมกรอบ ด้านขวามือนะครับเป็นผลงานของเมื่อครั้งที่แล้วที่ผมเคยมานั่งนะครับที่ผมเคยพูดให้ฟังเมื่อต้นคลิปนะครับว่าเคยมานั่งจุดนี้แตกต่างกันครับจำนวนปลาที่ได้นะครับของวันนั้นกับวันนี้แตกต่างกันทั้งๆที่เป็นจุดเดียวกันนะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยได้เยอะกว่าแต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นปลาหมอสีคางดำซะมากกว่านะครับแต่ครั้งนี้จะเป็นปลานิลมากกว่าถึงแม้ได้จำนวนน้อยก็ตาม ขอบคุณครับสำหรับนานาทุกท่านนะครับที่ติดตามชมมาโดยตลอดตั้งแต่ต้นจนถึงจบคลิปนี้นะครับหากผิดพลาดประการใดการตัดต่อคลิปของผมทำให้รำคาญหูรำคาญตา ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่เมื่อมีโอกาสครับขอบคุณมากครับนานะสวัสดีครับ